สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอิรักและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายจุดโทษทีมชาติอิรักไป 6-7 คว้ารองแชมป์คิงส์ คัพ ครั้งที่ 49 เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 เวลา 20:30 น.ณ สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ คัพ ครั้งที่ 49 นัดชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทย ทีมอันดับ 113 ของโลก พบกับทีมชาติอิรัก ทีมอันดับที่ 70 ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่า จบเกม ทีมชาติไทย เสมอกับทีมชาติอิรักไป 2-2 ต้องไปตัดสินกันที่การดวลจุดโทษ โดยผลการดวลจุดโทษ เป็นอิรักที่แม่นยำกว่า เอาชนะไป 5-4 สกอร์รวม 7-6 สำหรับทีมชาติไทย จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์อีกครั้ง โดยมีโปรแกรมที่จะพบกับทีมชาติจอร์เจีย และทีมชาติเอสโตเนีย ในวันที่ 12 และ 17 ตุลาคม 2566 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอิรักและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายจุดโทษทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์รวม 6-7 คว้ารองแชมป์คิงส์ คัพ ครั้งที่ 49 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอิรักกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวอิรักท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าหากเจอกับญี่ปุ่นหรือว่าออสเตรเลีย พวกเราคงจะเสีย 17 ประตู มุมมองท่านต่อมาครับ ระดับการเล่นแย่ และการเปลี่ยนตัวล่าช้า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โดยพื้นฐานแล้ว ผมไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หลังจากที่เอาชนะทีมชาติไทย แนวเล็บ ในการดวลจุดโทษ เห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย และการทดสอบผู้เล่นหน้าใหม่อย่างต่อเนื่องทุกนัด มันส่งผลต่อผลงานโดยรวมของทีม ในขณะที่พวกเรากำลังใกล้เข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในวงเล็บ เดือนพฤศจิกายน และเอเชียนคัพรอบสุดท้าย ในวงเล็บ เดือนมกราคม ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่คือแชมป์ครั้งใหม่ในบ้านของพวกเขา ต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขา และได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างไทย ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่กดดันที่อยากให้ทีมของพวกเราแพ้ด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฟอร์มการเล่น ถือว่าล้มเหลวขั้นสุด ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผลงานย่ำแย่ ถือว่าเป็นลางที่ไม่ดีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมของพวกเราต้องการกองหลัง มันไม่สมเหตุสมผลเลย ที่เสีย 4 ประตูใน 2 นัด และมันอาจจะเสียมากกว่านี้ ถ้าหากไม่ใช่เพราะความเก่งกาจของผู้รักษาประตู นักเตะบางคนมีผลงานที่น่าผิดหวัง ชาวอิรักท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ประสิทธิภาพเป็นศูนย์ ไม่มีความสามัคคี และพวกเรากลัวราวกับว่า พวกเรากำลังเล่นกับทีมบราซิลอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีนับพันครั้ง กับสิงโตแห่งเมโสโปเตเมีย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า การทดลองในการแข่งขันนัดกระชับมิตรและทัวร์นาเมนต์นั้น ย่อมดีกว่าการทดลองในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ขอแสดงความยินดีกับสิงโตแห่งเมโสโปเตเมียด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีด้วยนะ ต่อไปจะต้องดีกว่านี้ พระเจ้าอวยพร ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แม้ว่าทีมชาติของพวกเราจะทำสกอร์ขึ้นนำ แต่ทีมก็ยังขาดอัตลักษณ์ทางด้านแท็กติก และไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเสียบอลในพื้นที่ และการเล่นแบบตัวต่อตัว กองกลางได้รับความปั่นป่วนอย่างชัดเจน และนี่คือข้อบกพร่องที่สำคัญ ส่วนทีมไทยเล่นเกมรุกทางฝั่งขวา ฝั่งซ้าย และแนวลึกอย่างชัดเจน จนสุดท้าย พวกเขาก็สามารถตีเสมอได้จากการโจมตีอย่างต่อเนื่อง มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นทีมที่ดี แต่ก็ต้องให้มีความสามัคคีกันระหว่างผู้เล่น และความเข้าใจกันของผู้เล่นแต่ละคนกับเพื่อนร่วมทีม เป็นจุดที่สำคัญที่สุด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับเหล่าฮีโร่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้ดีขึ้นกว่านี้ในครั้งต่อไป ห่างหายจากทัวร์นาเมนต์มาหลายปี และตอนนี้ทั้งทีมชาติชุดใหญ่ ทีมโอลิมปิกส์ และทีมเยาวชนกำลังจะประสบความสำเร็จ ชาวอิรักท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เล่นมั่วซั่ว และฟอร์มการเล่นก็แย่ ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจน ทุกทีมต่างก็พัฒนาขึ้น แต่ทีมของพวกเรายังคงเล่นแบบเหนื่อยๆเหมือนเดิม คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าโค้ชของพวกเราจะมีความมั่นคง ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย จะต้องมีความสามัคคีกันแล้วนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราชนะ ถึงแม้ว่าสนามจะไม่ดี เพราะฝนตกก็ตาม ทีมไทยเป็นทีมที่ก้าวหน้าจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ในการสร้างขวัญกำลังใจที่สำคัญ เพื่อจุดประกายความกระตือรือร้นของผู้เล่นหน้าใหม่ นี่คือขวัญกำลังใจที่แท้จริงของทีมชาติของพวกเรา ในการแข่งขันเอเชียนคัพต่อไป ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะ ชาวอิรักท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า โชคไม่ดีเลยสำหรับประเทศไทย ถึงแม้ว่าผลงานของพวกเราจะย่ำแย่ก็ตาม ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะ และความคิดเห็นของชาวอิรักท่านสุดท้ายครับ ประสิทธิภาพต่ำ สไตล์การเล่นไม่ชัดเจน ตั้งแต่รายการกัลฟ์คัพมาจนถึงปัจจุบัน หรือแม้แต่รายการกัลฟ์คัพก็ยังดูชัดเจนกว่า เกมรับเป็นปัญหาที่ทุกคนต่างก็รู้ดี แต่พวกเราก็ยังมีปัญหาอื่นที่สำคัญกว่าเกมรับ ซึ่งนั่นก็คือกองกลางที่อ่อนแอ โอซามาราชิด เป็นผู้เล่นปกติที่ต้องพึ่งพา แต่เขาคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ จะต้องมีทางออกให้กับนักเตะทีมชาติ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยพ่ายจุดโทษทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์รวม 6-7 คว้ารองแชมป์คิงส์คัพครั้งที่ 49 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ทีมไทยเล่นได้ดี และแพ้แค่จุดโทษเท่านั้น ขอแสดงความนับถือจากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เบอร์ 4 ของอิรัก ทุ่มไกลเหมือนกับประตมาอาหารเลย อินโดนีเซียต้องระวังอิรักให้ดี เพราะหลังจากนี้จะได้พบกันในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เป็นผลการแข่งขันที่ดีสำหรับทั้งสองทีม ขอแสดงความยินดีกับอิรักและไทยด้วยนะ แข็งแกร่งมากทั้งคู่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับธีรศิลป์แดงดา พลาดจุดโทษสำคัญในนาทีที่ 80 จึงทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ ถ้าไม่อย่างนั้น พวกเขาก็คงจะชนะอิรัก 3-2 ไปแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ผมคิดว่าอิรัก 10-0 อินโดนีเซีย อิรักแข็งแกร่งมากสำหรับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียครับ อิรักเก่งในเรื่องของการยิงจุดโทษ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า เป็นผลการแข่งขันที่ไม่เลวเลย อิรักถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเอเชีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ยอดเยี่ยมเลยไทยแลนด์ มันไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับอิรัก ในการเอาชนะประเทศจากอาเซียน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่าธีราทรบุญมาทัน คือผู้เล่นระดับเอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ โชคไม่ดีเลยสำหรับประเทศไทย ที่ธีรศิลป์แดงดาพลาดจุดโทษ ไม่งั้นสกอร์ก็น่าจะเป็น 3-2 ถือเป็นเกมที่ดีของทีมไทยจากมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากอิรัก ทีมไทยอ่อนแอและสมควรแพ้จริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยเล่นดีมาก ไม่ว่าพวกเขาจะแพ้หรือชนะ แต่ทีมไทยก็ยังคงแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า นี่คือภาพรวมของความแข็งแกร่งของทีมอิรัก ก่อนที่จะพบกับทีมอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ เป็นแมตช์ที่ดีสำหรับทั้งสองทีม สุภโชคสุดยอดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ถึงแม้ว่ากรรมการจะเข้าข้างทีมไทย แต่นักเตะในตำนานก็ไม่สามารถยิงจุดโทษเข้าได้ รักษาสปิริตเอาไว้นะไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ สู้ต่อไปนะไทยแลนด์ พวกคุณมีฟอร์มการเล่นที่ดีในการเจอกับอิรัก ไม่มีอะไรต้องไปผิดหวัง คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ไม่เป็นไรนะไทยแลนด์ พวกคุณมีคลาสมาก ขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ฟุตบอลอาเซียนพัฒนาขึ้นแล้วตอนนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ขอบคุณทีมชาติไทย ที่เชิญอิรักมาแข่งขันคิงส์คัพ ตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่า อิรักไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดในรายการเอเชียนคัพ มีเพียงแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นที่เป็นภัยคุกคาม และสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก อินโดนีเซียจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า น่าเศร้าสำหรับทีมไทยที่แพ้จุดโทษ แต่พวกเขาแข็งแกร่งมาก ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการเจอกับอิรัก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผมเป็นชาวเวียดนาม ผมได้ดูการแข่งขันทั้งเกมจากโทรศัพท์ของผม เพราะว่าอิรักคือทีมคู่ต่อสู้ของพวกเราในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ที่กำลังจะมาถึง เพื่อดูว่าพวกเขาเล่นกันยังไง ผมคิดว่าแมตช์นี้ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศ สนามจึงลื่น ทีมไทยครองบอลและเล่นได้ดีกว่า แต่จากข้อมูลที่ผมรู้มาก็คือ ปัจจุบัน อิรักขาดผู้เล่นบางส่วนที่เล่นอยู่ในยุโรป ดังนั้นทีมอิรักจึงไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งที่สุด และทีมไทยก็ขาดชนาธิป น่าเสียดายที่คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แต่คุณก็ยังมีแมตช์ที่ดี เพื่อให้พวกเขารู้ว่าชาติอาเซียนไม่ใช่งานง่ายที่จะเอาชนะ พยายามต่อไปนะ และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ยืนยันได้เลยว่าอันดับของทีมไทยจะสูงขึ้น ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ฟุตบอลทีมชาติไทย และ Page Iraq Football Association ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอิรักและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย พ่ายจุดโทษทีมชาติอิรักไปด้วยสกอร์รวม 6-7 คว้ารองแชมป์คิงส์ คัพ ครั้งที่ 49 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษา อาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ